สวัสดีค่ะ วันนี้มีที่ดินแปลงสวยติดเลค อยู่ในสนามกอล์ฟ เหมาะกับปลูกสร้างบ้านมากเลยนะคะ โครงการนี้อยู่ใน The Royal Gems Golf Salaya พื้นที่ดิน 412 ตารางวา กว้าง 30 เมตรค่ะ ลึก 54 เมตร ตรงที่กว้าง 30 เมตรนี่เป็นที่ติดถนนนะคะ ส่วนด้านหลังเป็นที่ติดเลค เหมาะกับสร้างบ้านหรือคฤหาสน์ส่วนตัวมากๆ ที่ดินแปลงนี้นะคะมีความพิเศษตรงที่ว่าอยู่ในบริเวณสนามกอล์ฟเลย สามารถปลูกสร้างบ้านพักอาศัยได้ แล้วก็ได้วิวที่สวยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดี อากาศดี เพื่อนบ้านดี หน้าบ้านหันหน้าทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ดูวิวได้จากคลิปได้เลยค่ะว่าสวยมากจริงๆ และที่แปลงนี้ก็ยังถมแล้วก็ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สามารถนำมาพัฒนาต่อได้เลยง่ายๆ ที่ถมแล้วความสูงประมาณ 1 เมตรครึ่งนะคะ ถ้าสนใจนัดชมหรืออยากได้ข้อมูลที่แปลงนี้โทรมาได้เบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างได้เลยค่ะ